อเตอร์ที่สาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาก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 
โอเคครับนำเสนอโดยวันนี้ผมธีรพงศ์อมธรและคุณ
เอ๊ะ
ไม่ต้องมองมองไปทางอื่น นำโดยนำเสนอโดยคุณธีรพงศ์อมธรและคุณมนทินกิมเล็กนะครับตอนนี้สีส้มได้บอลครับโอเคน้องอิวส่งให้กับน้องจิวครับน้องจิวจับบอลไม่ได้มือลื่นเป็นอะไรเอ่ยส่งให้กับน้องเพลงหรือเปล่ายังไม่ส่งครับน้องเพลงได้บอลแล้วจันยิง
บอลเป็นของ น้องจิ๋วน้องจิ๋ว
สวยมาก
โอ้สวยมากโอ้โห
สามล้านแต้ม
สามแต้ม
หนึ่งถึงสาม โอ้ยห้ามึงไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย เอาละครับตอนนี้น้องอิวได้บอลต่อ มีคนว่างอยู่หนึ่งคนน้องเพลงได้บอลครับโอ้โหส่งให้กับน้องอิวคืนมันเอาละหมานมากน้องจิวได้บอลจิวยังไม่ส่ง
มาแล้วผมน้องจิ๋ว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 ดึงหลอกน้องจิ๋วดึงหลอกน้องจิ๋วดึงหลอก
ยังไม่ยิง โอเคส่งส่งต่อครับน้องอิวได้บอล ส่งไปกับน้องเพลงน้องเพลงยิงหรือไม่ยังไม่ยิงครับส่งให้กับโอ้ยโหมือยาวเหลือเกิน ภาคเลยยาวกูภาคเลยยาว
น้อง
ตอนนี้ส้มได้บอลครับ
น้องจิ๋วเลี้ยงไดเข้ามาไดเข้ามาพลิกหาตัวเอาตู้ชนเล็กน้อยถึงปานกลาง จับบอลสองมือไปแล้วครับผม
น้องเพลงได้บอลครับ
พลิกมาอุ๊บเล็ง
แล้วฝาแฝดเมย์ป่ะวะ
พลิกมาโอ้ยน้องล้มน้องล้ม
เออ เอ้าแบงค์ล้มเหรอ
น้องล้มน้องล้ม
เอาน้อง เล่นฝาแฝดเออฮะ คนหนึ่งฝาแฝดผิด จริง โอเค รู้เรื่อง ตอนนี้เป็นบอลของสีส้มครับ
ตอนนี้สภาพอากาศนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผม
ดูดีมากเลยครับพรุ่งนี้ต้องแจ่มใสแน่นอนผมดูจากสภาพอากาศแล้ว
วันนี้ครับผม
เอาละครับเปิดบอลแล้ว
อุณหภูมิการแข่งบาสวันนี้นะผมเดือดมากเลยนะครับ
น้องอิวได้บอล น้องอิวได้บอลครับออกไปไหนไม่รู้
น้องจิ๋วหาเส้นนะครับผม
โอ้ออกอีกแล้วครับ
วิ่งมาอย่างรวดเร็วแต่ว่าบอลออกไปไกลแล้วยังวิ่ง
นำเสนอโดยธีรพงศ์วงศ์มณฑรและคุณมนเทียนขิมเลยครับ โอ้เยี่ยม นั่นครับกรรมการอยู่นู่นหันไปมองโอเคกรรมการครับโอ้
กรรมการครับผมอ
คือจะเปิดบอลแล้วนู่นนู่นมองบัส
ื ม
โอ้ส่งโอ้โห
จ่ายบอลไม้สวยมากน้องไก่ยิงไปยังไม่ลงน้องไก่จะซ้ำสองรอบเรียวยังไม่ลงอยู่ดีน้องเมย์จับ
โอ้เมย์ได้บอลครับ
ปึ๊บวางบอลไปอื
โอ้โหนี่สินะที่หนึ่งของวงการบาสในผู้หญิง
ม ฉายาของเขานะครับผมราชินีแห่งบาสเกตบอล
อีนางงูพิษเจ็ดย่านน้ำมหาปนัย แม่งส่งบอลให้ผมอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฉายานี้ไม่ได้ง่ายมาง่าย
ทำอะไรมาบ้างครับจกคองูเห่าต่อยเพื่อนเตะขาเพื่อนต่อยไข่เพื่อน
แล้วก็เลี้ยงน้ำทุกคนที่เป็นผู้ชาย
จริงมากครับอันนี้จริงปฏิเสธไม่ได้เลย
นี่นะครับผม
โทษนะครับเลี้ยงน้ำหรือโดนขโมยน้ำครับ
โดนขโมยน้ำครับน้ำของพี่
<laughs>
Maymeii ไม่ได้ให้ทุกคนกินได้ครับชื่อทีมเขา
ชื่อทีมเขาไม่ได้ชื่ออันนี้ชื่อนี้แบบคิดนานมากเลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เปลี่ยนตัวมาสีชมพูใครเอ่ยน่ารัก
สีสีชมพูเฮียอะไรครับ
เอาละครับตอนนี้เบียร์ได้บอลเบียร์ส่งให้ไกด์ไกด์โอ้โหไกด์รับไม่ดีครับ
มาน้องไกด์ทำบอลเอาบอครับผม้
โอ ดูครับหน้าตากรรมการสุดหล่อของเรา
อย่าหันแต่หน้าหันหันกล้องด้วยครับ
เออหันหน้า
อ่าเทียนต้องมองผ่านกล้อง
เออตอนนี้ครับผมตอนนี้จะมีผู้เล่นปริศนาครับผมสีชมพู
เอาละครับ Maymeiiงูพิษเจ็ดย่านน้ำมานั่งรออยู่ข้างสนามแล้วครับ
ตอนนี้ครับกินน้ำก็จะไปสองทีแล้วขออย่างนี้ดิอย่างนี้ดิ
เอาเย็น อยู่นู่น โอ้โหยโอ้ยแย่แล้ว
โอ้ย ยังยังนั่งอยู่เออมา
โอ้ปิ่นได้บอลครับปิ่น
ปิ่นได้บอลปิ่นปิ่นไม่มองอะไรทั้งนั้นปิ่นมองแต่ลูก
ปิ่นไม่มองอะไรทั้งนั้น ปิ่น around the world ส่งให้กับเบียร์เบียร์มองครับ
มาแล้วมาแล้ว เอ้ยเข้าใกล้ความฝันเล็กน้อยถึงปานกลาง
ออกครับโอ้เสียใจเสียดายลูกนี้มาก ไม่ได้กดดันเท่าไหร่อะครู
ไม่ ไม่ได้กดดันกรรมการไม่ได้กดดัน
น้องจิ๋วตอนนี้
น้องจิ๋วน้องจิ๋วยิงแล้วโอ๊บแปะ
ยิงครับ ไม่เป็นไรถือว่าสวยแล้วพี่ให้สิบคะแนน พี่ให้สิบคะแนนลูกเมื่อกี้
สิบคะแนนที่มัน
เท่าไหร่ครับ
เต็มเมื่อไหร่
เต็ม เต็มสักร้อยหนึ่ง
อ่ามันคือหนึ่งส่วนสิบนะครับ
เอาละครับตอนนี้ได้สีส้มได้บอลครับส่งให้
สีส้มให้
มาได้ส่งให้ครับตอนนี้บาเบน่าได้บอลครับบาเบน่าล้มอีกแล้วบาเบน่าล้มครับโอเคตอนนี้ส่งให้ไกล
ส่งเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เขาส่งให้ ตอนนี้น้องไก่ยิงอีกแล้ว
โอ้ลงไปแล้วครับ
โอ้โห เอาแล้วผม เอ๊บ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  มันยังมืด
ส่งได้บอลส่งไปแล้วโอเคตอนนี้ได้บอลครับต่อไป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 ว่างมาก
เอามาแล้วครับว่างมากว่างมากแต่ไม่ยิงเอง
โอ้บาเบน่า
โอ้วันนี้เขาล้มเก่งจริงๆครับผม
รับหน้าที่แทนแบงค์หรือเปล่า
ใส่เสื้อของใครเนี่ย
แบงค์แบงค์อยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใส่เสื้อของใครอ่ะ
เสื้อเจ้าของเสื้อก็อยู่เนี่ยเจ้าของเสื้ออยู่นี่ไง
เสื้อกูเองอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้า เอ้า เสื้อโดเหรอ
เออ
ทำไมเสื้อโดโดล้มอ่ะ
อย่าแอบดูนะ เสื้อ
มาแล้วมาแล้ว
เอาเหรอ
โอ้โห
โอ้โหนางงูพิษเจ็ดย่านน้ำมหาปลัยทำแต้มได้ครับ
นี่นี่ดูเสื้อก็รู้ว่าเสื้อใคร เสื้อใคร
จันอิ่มจันอิ่มใจเย็น
มันคือใคร
อ่าโอเคตอนนี้ปิดส่งแล้วครับส่งครับเมย์โอ้เมย์ได้บอลตอนนี้เอ้า
ต่อต่อต่อครับผมต่อครับผม
เอ
ยิงโชว์ครับยิงโชว์หน่อยครับยิงโชว์หน่อยครับยิงโชว์หน่อยโอ้ไม่ยิง
ดังโชว์หน่อยงูพิษเจ็ดย่านน้ำมหาวิทยาลัยครูมาแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยครับขอถามความรู้สึกหน่อยครับผมอาจารย์
วิ่งมาแล้วเดี๋ยว
โอ้ย
โยนให้แล้วก็
โอ๊บไม่ไหวครู
รู้สึกยังไงกับบาสเกตบอลในวันนี้ครับ
โคตรเดือด เดือดมากครับโดยเฉพาะคู่สารผมให้ยี่สิบเต็มสิบ
อืม